อยู่ใน จังหวัดพังงาตัวเลขที่เราได้มีการสำรวจนะครับมีอยู่ สองแสนสามหมื่น กว่าคนเศษ นะครับ จริงๆแล้วประชากรของเราประมาณสัก สองแสนหกหมื่น นะครับเพราะงั้นก็แสดงว่า มีพี่น้องเราเนี่ยที่ออกไปมีแต่ชื่อแต่ว่าตัวไม่อยู่นะครับคือออกไปทำงาน นอกพื้นที่เนี่ย ก็รวมๆ สองแสน คนเศษนะครับ ก่อนหน้านี้ตัวเลขอยู่ที่สัก สองแสนสองหมื่น เศษนะครับตอนนี้ขึ้นไป สองแสนสามหมื่น ก็แสดงว่าในช่วงของการเปลี่ยนผ่านสถานการณ์นะครับที่มีความ ดูแล้วดูเหมือนจะมีการกระจายตัวของเชื้อโควิด สิบเก้า มากขึ้นเนี่ย ก็ทำให้พี่น้องชาวพังงากลับบ้านมากขึ้น นะครับ วันนี้มีคนเข้ามา ร่วมๆหมื่นคนนะครับ ผ่านการเฝ้าระวังไปแล้วจนถึงวันนี้นะครับประมาณเกือบเกือบ สองพันห้าร้อย คน ยังมีพี่น้องที่ผมต้องเฝ้าดูแลเฝ้าระวังอีกร่วมๆ เจ็ดพัน คน นะครับเพราะงั้นก็เป็นลูกหลานของเราทั้งสิ้นหลักการก็คือผมขอ วิงวอนนะครับว่าให้ พี่น้องผมที่เกือบ เจ็ดพัน คนที่กลับมาบ้านเที่ยวนี้ นะครับหนึ่ง ถ้าท่านไม่ ไม่ระมัดระวังเฝ้าระวังตัวเองให้ดี อาจจะเป็นโศกนาฏกรรม ในบ้านท่านได้ คือถ้ามาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ที่มีอายุมาก แล้วท่านไม่ระมัดระวังอยู่กันแล้วไม่กักตัวเอง สิบสี่ วัน ตามมาตรการโฮมควอรันทีนนะครับ มันจะลำบากกันทั้งหมู่บ้านแต่คนในบ้านท่านลำบากแน่นอน นะครับมีความสุ่มเสี่ยงสูงที่จะติดเชื้อจากท่าน ในกรณีคือบางคนที่มาแล้วยังไม่แสดงอาการครับ พี่น้องครับ แล้วอันนี้อันตรายมากแต่ถ้ามาปุ๊บเนี่ยรู้ว่ามีอาการเรา เราสามารถชาร์จเขาได้ทันทีเพราะว่ามันผ่านการตรวจของอสม แต่การอสมนี้เข้าไปนี่มันก็ตรวจได้แค่พื้นฐานนะครับ ไม่มีไม่ปวดหัวตัวร้อนไม่มีการไอ นะครับเฝ้าบอกบอกบอกให้ข้อมูล เบื้องต้นว่าไม่ได้ไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยง อาชีพก็ไม่ได้มีอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะงั้นมันก็ตรวจได้แค่เบื้องต้นนะครับซึ่งเรื่องนี้เองก็เหมือนเช่นกรณีที่เกิดขึ้นจริงที่อำเภอเกาะยาวเมื่อวานนี้ นะครับก็มีลูกหลานของพี่น้องของเราชาวเกาะยาวกลับมาเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ ก็มีอาชีพขายของอยู่ที่เกาะลันตานะครับก็ให้กับบรรดานักท่องเที่ยวแหละครับ เมื่อปลายเดือนที่แล้วก็กลับมา มาอยู่ สองสาม วัน แล้วก็กลับไปคืน สุดท้ายพอกลับไปกระบี่ก็โทรศัพท์มาบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าวันนี้ตรวจเชื้อแล้วเจอโควิด สิบเก้า ป่วย วันนี้ที่เกาะยาวต้องเฝ้าระวังถึง สามสิบเก้า คน นะครับ ซึ่งมันก็เป็นไปตาม สภาพการที่เกิดขึ้น ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น มันก็เป็นภาระของเราที่จะต้องดูแล พี่น้องประชาชนของเราต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นกรณีหนึ่งที่ที่ควร ควรศึกษา และควรที่จะ ดูไว้นะครับว่าที่ผมบอกว่าทุกคนมีความเสี่ยงเนี่ยครับ ซึ่งจริงๆแล้วก่อนหน้านี้มันก็มีอีก สองสาม เคสนะครับ แต่โชคดีที่ ที่คนที่อยู่ในบ้านเราพอเราตรวจแล้วไม่พบเชื้อ นะครับ ก็เป็นจังหวะโอกาสแค่โชคดีแค่นั้นเองนะครับ ในช่วงที่เขามาแล้วมันยังไม่เชื้อมันยังไม่ทำงาน แต่ถ้าเชื้อทำงาน มันก็เกม